โลกให้คนโสดทิ้งไป เหนื่อยมานานมาใช่ไหมใช่มาเหนื่อยมานาน <laughs> มีงานประจำค่ะ ย้ายไปวันละ หรือว่าบิน เราก็เพิ่งบินมาสามวัน รู้ไหมเราทำแค่นี้เอง เราทำแค่นี้เอง บินจ้าบินสามวัน <laughs> มีน้องชื่อกี้บ้างไหมไม่มีนะ ไม่เลยใส่กางเกงใส่อะไรก็โดน วันนั้นอะใส่กระโปรง วันนั้นอะไม่ใส่กระโปรงสั้น สั้นเสมอหู ใช่ ใส่แบบอะไร <laughs> เอ่ออยู่แถวบางแคค่ะ หน้าเหมือนกันเป๊ะ ผิดคนหรือเปล่า ไม่ได้ไปทำหมอเดียวกันนะ ชุดนี้น่ารักนะ เอาชุดนอนดีกว่า ถ้าแต่งชุดสวยๆจะชอบบิน สวัสดีครับ โอ้ยแค่บางคนแล้วมันจะเล่นอะไรเนี่ย มีคนเล่นไปแล้วเนี่ย ชุดนี้น่ารักนะ ไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว บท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  บทบทบท เปลี่ยนที่อยู่จะเล่นไหม เอาบางรักเหรอ เล่นยังไงบาง ครอบอะ มาถึงห้อง อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งไปนะ อยู่ต่อ เลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉัน ได้พี่ไปตัดผมก่อนเลย เดี๋ยวเข้ามาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร เอาทำไมเปิดไม่ได้หรอ นิดหน่อย นิดหน่อย ใช่ พี่ก็ต้องไปให้ตรงเวลาไม่งั้นจะโดนลัดคิว ขายาวยังวะ อันตราย เบียร์ถอนหายใจทำไม สูงยาวเข่าดี เอาทำไมกล้องมันเป็นวะ